สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับครูยุอีกครั้งนะคะ ในรายวิชาภาษาไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าค่ะ วันนี้ครูยุก็มีเรื่องของประโยคสองส่วนและสามส่วน มาให้เด็กๆได้เรียนรู้กันนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเด็กๆต้องเข้าใจคำว่าประโยคก่อนนะคะ ประโยคคืออะไร ประโยคคือกลุ่มคำที่มีความเกี่ยวข้องกันอย่างเป็นระเบียบ และมีเนื้อความครบบริบูรณ์ ว่าใครทำอะไรที่ไหน อย่างไร และประกอบไปด้วยภาคประธานและภาคแสดงค่ะ ประโยคจะทำให้เราสื่อสารกันได้เข้าใจว่าใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไรนั่นเองค่ะเด็กๆ ต่อไปเราไปดูกันนะคะว่าภาคประธานและภาคแสดงคืออะไร ภาคประธานคือส่วนที่ผู้กระทำหรือผู้แสดงอาการซึ่งเป็นคำนามหรือเป็นคำสรรพนามค่ะ เด็กๆจำคำนามและคำสรรพนามได้ไหมคะ คำนามก็คือคำที่เราเรียกชื่อสิ่งต่างๆทั่วๆไป เช่น หมา แมว โต๊ะ เก้าอี้ สิ่งเหล่านี้อาจจะเป็นประธานแบบคำนามได้นั่นเองค่ะ ส่วนประธานแบบคำสรรพนาม ก็เช่น นักเรียนชอบแต่งประโยคว่า ฉัน พวกเรา ผม ผมชอบกินข้าว แบบนี้นะครับ ประธานคือ ฉัน เธอ พวกเรา พวกเขา คุณ แบบนี้ค่ะ เราเรียกว่าประธานแบบคำสรรพนามนะคะ ซึ่งในภาคประธานจะมีประธานและส่วนขยายประธานนั่นเองค่ะ ไปเรามาดูภาคแสดงกันบ้างนะคะ ภาคแสดงคือส่วนที่แสดงอาการหรือความเป็นไปของประธาน ภาคแสดงก็อาจจะหมายถึงการแสดงกริยาอาการต่างๆ โดยประธานนั่นเองค่ะ การแสดงอาการต่างๆ เราก็เรียกว่าคำกริยานะคะเด็กๆ ทีนี้ในภาคแสดงเราก็จะรวมกริยา บวกด้วยกรรม บวกด้วยส่วนขยายกรรม หรือส่วนขยายกริยานั่นเองค่ะ จำกรรมได้ไหมคะเด็กๆ กรรมหมายถึงผู้ถูกกระทำนะคะ ผู้ที่ถูกกระทำ กระทำโดยใคร กระทำโดยประธานค่ะ กระทำอย่างไรก็คือกริยานะคะเด็กๆ สรุปนะคะ ภาคประธาน บอกให้เรารู้ว่าใครหรือสิ่งใดเป็นผู้กระทำอาการ หรือเป็นเหตุการณ์ใดค่ะ มักจะเป็นประธานบวกด้วยส่วนขยายประธานนะคะ ต่อไปภาคแสดงคือ บอกอาการหรือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น มักจะมีกริยาบวกด้วยส่วนขยายกริยา บวกด้วยกรรม หรือส่วนขยายกรรม หรืออาจจะไม่มีส่วนขยายก็ได้นะคะเด็กๆ เดี๋ยวคุณครูจะมีตัวอย่างให้เด็กๆได้ดูกันค่ะ เอาละค่ะเด็กๆ โครงสร้างของประโยคนะคะ เราแบ่งออกเป็นสองรูปแบบค่ะ นั่นก็คือประโยคสองส่วน และประโยคสามส่วนค่ะ ประโยคสองส่วนนะคะ รูปแบบของประโยคสองส่วน มีดังนี้ค่ะ ประโยคสองส่วนนะคะ ในภาคประธานและภาคแสดง เด็กๆเห็นตารางที่คุณครูทำให้ดูนะคะ ในภาคประธานบางประโยคอาจจะมีประธานและส่วนขยายประธาน ในภาคแสดงก็อาจจะมีกริยาและส่วนขยายกริยาค่ะ การจะเป็นประโยคได้นั้นอย่างน้อยๆนะคะ จะต้องมีประธานและกริยาค่ะ จึงจะเป็นประโยคได้ เพราะฉะนั้นในทุกๆประโยคหรือประโยคสองส่วนหรือจะเป็นสามส่วน ก็จะมีทั้งภาคประธานและภาคแสดงค่ะ ตัวอย่างนะคะ ฉันในที่นี้เป็นประธานค่ะ ต่อมาเดินเป็นภาคแสดงเพราะแสดงกริยาเดินนะคะ เพราะฉะนั้นแค่คำว่าฉันเดินถือว่าเป็นประโยคแล้วค่ะ ซึ่งเป็นประโยคสองส่วนนะคะเด็กๆ ต่อไปค่ะ เรามาดูตัวอย่างส่วนขยายนะคะ ประโยคสองส่วนที่มีส่วนขยายคือ ฉันเดิน ช้า ซึ่งคำว่าช้าเป็นส่วนขยายกริยานะคะ ก็คือขยายคำว่าเดิน เดินอย่างไร เดินช้า เดินเร็วนะคะ เดินคล่อง เดินว่องไว แบบนี้เราถือว่าเป็นส่วนขยายกริยาค่ะ แต่ยังอยู่ในประโยคสองส่วนอยู่นะคะเด็กๆ ต่อไปค่ะ ลองมาดูอีกประโยคนะคะ แม่ค้าที่ตลาดคุยเสียงดัง แม่ค้าเป็นประธานค่ะ ซึ่งในประโยคนี้มีส่วนขยายประธานด้วย นั่นก็คือที่ตลาด แม่ค้าที่ไหน ที่ตลาดจ้ะ คุยเป็นกริยานะคะ จัดอยู่ในภาคแสดงค่ะ คุยเป็นยังไง คุยเสียงดัง ต่อให้ประโยคจะยาวแค่ไหน แต่ถ้ามีแค่ประธานและกริยา ถือว่าเป็นประโยคสองส่วนนะคะเด็กๆ เราจะไม่นับส่วนขยายค่ะ ต่อไปค่ะ เรามาดูรูปแบบของประโยคสามส่วนกันบ้างนะคะ ประโยคสามส่วนนะคะ จะแตกต่างกับประโยคสองส่วนตรงที่มีกรรมเข้ามานั่นเองค่ะ กรรมคืออะไรคะเด็กๆ กรรมคือผู้ที่ถูกกระทำนะคะ โดยในตัวอย่างที่คุณครูให้คือ คุณปู่ซ่อมรองเท้า คุณปู่เป็นประธานค่ะ ประธานในประโยคทำกริยาอะไรคะ ทำกริยาคือซ่อม ซ่อมอะไรเอ่ย รองเท้า รองเท้าเป็นกรรมที่โดนซ่อมนั่นเองนะคะเด็กๆ ประโยคนี้คือประโยคสามส่วน เพราะมีกรรมเข้ามานะคะ ต่อไปค่ะ เรามาดูแบบมีส่วนขยายกันบ้างนะคะ คุณปู่ซ่อมรองเท้าคู่เก่า คุณปู่เป็นประธาน ซ่อมเป็นกริยา รองเท้าเป็นกรรมค่ะ ซึ่งเอาคู่เก่ามาขยายอะไรคะ ขยายกรรมค่ะ ว่ารองเท้ามันเป็นยังไง รองเท้าใหม่ รองเท้าเก่า รองเท้าคู่เก่านะคะ แบบนี้เราเรียกว่าประโยคสามส่วน ซึ่งในแต่ละประโยคอาจจะมีส่วนขยายที่แตกต่างกันออกไป บางประโยคอาจจะมีส่วนขยายประธาน ส่วนขยายกริยา หรือส่วนขยายกรรมก็ได้นะคะ ไม่จำเป็นจะต้องมีส่วนขยายทุกส่วนค่ะ ต่อไปค่ะ น้องชายจับของขวัญ น้องชายเป็นประธานค่ะ จับเป็นกริยา ของขวัญเป็นกรรมที่โดนจับนะคะ อันนี้ก็เป็นประโยคสามส่วนอีกเช่นกันค่ะ เพราะมีกรรมเป็นส่วนประกอบในประโยคนะคะ เรามาดูส่วนขยายกันบ้างค่ะ น้องชายของเธอ จับได้ของขวัญชิ้นใหญ่ เห็นไหมคะ มีส่วนขยายทุกส่วนเลย มีทั้งส่วนขยายประธานก็คือของเธอ น้องชายของเธอ จับ จับอะไร จับได้นะคะ ของขวัญเป็นกรรม ส่วนขยายกรรมคือชิ้นใหญ่ค่ะ ของขวัญมันชิ้นใหญ่มากเลย เป็นส่วนขยายกรรม เห็นไหมคะ มีส่วนขยายทุกส่วนเลย แต่ก็ยังนับว่าเป็นแค่ประโยคสามส่วนอยู่นะคะ เพราะประโยคสองส่วนและสามส่วนแตกต่างกันตรงที่ประโยคสองส่วนจะไม่มีกรรม ส่วนประโยคสามส่วนจะมีกรรมเข้ามาเท่านั้นเองค่ะเด็กๆ ต่อไปนะคะ เราลองมาวิเคราะห์ประโยคหรือสำนวนต่อไปนี้ดูซิว่าเป็นประโยคกี่ส่วนกันค่ะ เด็กๆลองใช้หลักในการคิดวิเคราะห์แบบที่ครูยุให้นะคะ สรุปเล็กน้อยคือ ถ้ามีกรรมถือว่าเป็นประโยคสามส่วนค่ะ แต่ถ้าไม่มีเราถือว่าเป็นแค่ประโยคสองส่วนนะคะ ลองไปดูกันค่ะ ลิงหลอกเจ้า เด็กๆว่าเป็นประโยคกี่ส่วนคะ ใช่แล้วค่ะ ลิงเป็นประธาน หลอกเป็นกริยา และเจ้าเป็นกรรมนะคะ เจ้าในที่นี้อาจจะหมายถึงเจ้าของ หรือว่าเป็นเจ้า เป็นเทวดา เป็นเทพเจ้าแบบนี้ได้นะคะ เพราะฉะนั้นประโยคนี้ถือว่าเป็นประโยคสามส่วนค่ะเด็กๆ เก่งมากเลยนะคะ ไปข้อที่สองค่ะ น้ำน้อยแพ้ไฟ น้ำเป็นประธาน น้อยเป็นส่วนขยาย แพ้เป็นกริยาใช่ไหมคะ ไฟเป็นอะไรคะเด็กๆ เป็นกรรมถูกต้องค่ะ เพราะฉะนั้นข้อความนี้หรือสำนวนนี้จึงเป็นประโยคกี่ส่วนคะ ถูกต้องแล้วค่ะ เป็นประโยคสามส่วนนะคะเด็กๆ ต่อไป ฝนตกไม่ทั่วฟ้า ฝนตกไม่ทั่วฟ้า อ่านดีๆนะคะ ฝนตก ฝนเป็นประธานค่ะ ตกเป็นกริยา ไม่ทั่วฟ้า เป็นแค่ส่วนขยายกริยานะคะเด็กๆ เพราะเหมือนมีคำถามว่าตกยังไง ตกอะไร คือตกไม่ทั่วฟ้าหมายความว่าตกแบบไม่ทั่วถึงค่ะ เพราะฉะนั้นประโยคนี้จึงเป็นประโยคสองส่วนนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อสี่ ลูกไม้หล่นไม่ไกลต้น ลูกไม้หล่นไม่ไกลต้น เด็กๆอาจจะแยกประโยคได้ดังนี้นะคะ ลูกไม้เป็นเป็นประธานค่ะ หล่นเป็นกริยา ไม่ไกลต้นเป็นอะไรคะ เป็นกรรมหรือเป็นแค่ส่วนขยาย ใช่แล้วค่ะ เป็นแค่ส่วนขยายนะคะเด็กๆ เพราะฉะนั้นประโยคนี้เป็นประโยคสองส่วนค่ะ ต่อไป ไก่เห็นตีนงู งูเห็นนมไก่ เอาแค่ประโยคแรกก็พอค่ะ ไก่เห็นตีนงู ไก่เป็นประธาน เห็นเป็นกริยา เห็นอะไร เห็นตีนนะคะ ตีนเป็นกรรมที่โดนเห็น ส่วนงูล่ะคะ ตีนอะไร ตีนงู งูจึงเป็นส่วนขยายกรรมค่ะ เพราะฉะนั้นข้อนี้เป็นประโยคสามส่วนค่ะเด็กๆ เห็นไหมคะ การวิเคราะห์ประโยคสองส่วนและสามส่วนไม่ยากเลย เด็กๆ อย่าลืมกลับไปทบทวนกันนะคะ ประโยคสองส่วนและสามส่วนแตกต่างกันตรงที่ประโยคสองส่วนไม่มีกรรมจ้ะ แต่ประโยคสามส่วนจะมีกรรมเข้ามาเพิ่มเติมเท่านั้นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆต้องแยกให้ออกค่ะว่าประโยคนี้มีกรรมหรือไม่มีกรรม กรรมคือผู้ถูกกระทำนะคะ อย่าเอาส่วนขยายมาเป็นกรรม เพราะฉะนั้นเด็กๆต้องวิเคราะห์ให้เป็นค่ะ หากนักเรียนดูคลิปวิดีโอนี้จบแล้วนะคะ เราไปลองทำแบบฝึกหัดทบทวนกันดูนะคะเด็กๆ คุณครูมีแบบทดสอบเรื่องประโยคสองส่วนและสามส่วนใน Google Form ให้เด็กๆทดลองทำกัน สิบ ข้อนะคะ เมื่อทำเสร็จแล้วให้นักเรียนแคปหน้าจอส่งในอัลบั้มให้กับคุณครูเหมือนเดิมนะคะ เอาละค่ะเด็กๆสำหรับคลิปนี้ ครูยุต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมตั้งใจทำแบบฝึกหัด คุณครูขอให้เด็กๆทำได้คะแนนเยอะๆนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะเด็กๆ บ๊ายบายค่ะ